งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
ร้อยความรัก ถักทอใจ สานสายใยมุทิตา นายสมชาย นวลใย ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพะโคะ เกิดเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2503 ที่อยู่ปัจจุบัน 3/1 หมู่ที่ 3 ตำบลบ่อดาน อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา เป็นบุตรของนายต้วน นางสงวน นวลใย ภูมิลำเนาเดิมเป็นคนพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สมรสกับนางลัดดา นวลใย มีบุตรด้วยกัน2คน คือ 1. นางสาวสิริภาวดี นวลใย 2. นายกิตินัท นวลใย ด้านการศึกษาของผู้อำนวยการสมชาย นวลใย จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาป.1 ถึงป.4 จากโรงเรียนบ้านปลายเส จังหวัดนครศรีธรรมราช จบการศึกษาระดับป.5 ถึงป.7 จากโรงเรียนวัดโคกเมน จังหวัดนครศรีธรรมราช จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนฉวางรัชดาภิเษก จังหวัดนครศรีธรรมราช จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช.
จากวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จากวิทยาเขตเทคนิคภาคใต้ จังหวัดสงขลา สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี กรุงเทพมหานคร คณะครุศาสตร์ อุตสาหกรรมบัณฑิต สาขาวิชาเอกวิศวกรรมไฟฟ้า และจบการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยทักษิณสงขลา คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกการบริหารการศึกษาเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2551 ประวัติการรับราชการ ผู้อำนวยการสมชาย นวลใย ได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ในตำแหน่งครู 2 ณ ศูนย์ฝึกวิชาชีพ หลวงประทานราชนิกร จังหวัดสงขลา และต่อมาได้เปลี่ยนตำแหน่งเป็นอาจารย์หนึ่ง ณ วิทยาลัยการอาชีพหลวงประทานราชนิกร เมื่อวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2528 เลื่อนเป็นอาจารย์ 2 ณ วิทยาลัยการอาชีพหลวงประทานราชนิกร และได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ณ วิทยาลัยสารพัดช่างภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2538 ถึง 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2540 และในขณะนั้นให้ท่านได้ทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพควนขนุน ตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2540 ถึงวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2541 และต่อมาเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2542 ให้ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ณ วิทยาลัยการอาชีพควนขนุน ทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพควนขนุน และเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2543 ผู้ช่วยผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างภูเก็ต ทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพควนขนุน และในวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพควนขนุน ในวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 ได้เปลี่ยนตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพควนขนุน และเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2550 ย้ายมาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพะโคะ และเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ณ วิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพะโคะ และในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2556 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างกระบี่ และต่อมาได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างพัทลุง เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 และเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพะโคะถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา 4 ปี 10 เดือน ซึ่งเส้นทางชีวิตข้าราชการของท่านผู้อำนวยการสมชายนวลใย ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือกเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2546 และได้รับเหรียญจักรพรรดิมาลา เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2551 ผลงานที่ภาคภูมิใจในชีวิตราชการ ในปีพุทธศักราช 2525 ถึงปีพุทธศักราช 2538 ปฏิบัติหน้าที่ครู แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพ หลวงประธานราชนิกร สอนนักเรียนนักศึกษา หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น จำนวน 225 ชั่วโมง วิชาเครื่องปรับอากาศให้กับนักเรียนนักศึกษา เพื่อไปทำงานในภาคตะวันออกกลาง ซึ่งแต่ละรุ่นมีนักศึกษาจบ 100% ส่งผลให้ท่านได้รับรางวัลเกียรติบัตรครูตัวอย่างในการบริการอาชีวบริการ ในปีพุทธศักราช 2538 ถึงปีพุทธศักราช 2540 ปฏิบัติหน้าที่ครู และปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าแผนกวิชาไฟฟ้ากำลัง หัวหน้างานพัสดุ และทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ณ วิทยาลัยสารพัดช่างภูเก็ต ร่วมกับการจัดตั้งวิทยาลัย และดำเนินการจัดการเรียนการสอนในปีแรกของวิทยาลัย ในปีพุทธศักราช 2541 ถึงปีพุทธศักราช 2555 ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพควนขนุน ได้เริ่มจัดตั้งวิทยาลัย พร้อมทั้งดำเนินการระบบสาธารณูปโภคทั้งหมด และเปิดการเรียนการสอนในปีแรก ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพะโคะ จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการดำเนินการจัดตั้งสถาบันการอาชีวศึกษาจนสำเร็จณปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช 2556 ถึงปีพุทธศักราช 2564 ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพะโคะ และที่ผ่านมาได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ 3 สถานศึกษา รวมพัฒนาวิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพะโคะให้มีความพร้อมมากที่สุด เด่น เป็นคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาขนาดเล็ก เป็นคณะกรรมการออกข้อสอบ และคัดเลือกข้อสอบ ในการดำเนินการจัดสอบครูผู้ช่วยของสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ทั้งระดับอาชีวศึกษาจังหวัดและระดับภาค รวมถึงระดับประเทศ
ฉันรู้สึก โชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้
เกียรติประวัติที่ภาคภูมิใจ นายสมชาย นวลใย ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพะโคะ ใช้ชีวิตบนเส้นทางราชการในระยะเวลา 39 ปี 4 เดือน ถือเป็นระยะเวลาที่ยาวไกลในเส้นทางชีวิตราชการ ท่านมีความภาคภูมิใจในอาชีพครู และครูเป็นผู้สร้างคน สร้างศิษย์ สร้างอาชีพให้แก่ศิษย์ด้วยดีเสมอมา เมื่อก้าวเข้าสู่เส้นทางสายบริหารการศึกษา ระยะทางยาวนานถึง 27 ปี ในเส้นทางสายบริหารการศึกษา ผู้อำนวยการสมชาย นวลใย ได้ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท ตั้งใจ และมีความซื่อสัตย์สุจริตในงานที่รับผิดชอบด้วยดีเสมอมา พร้อมทั้งน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 นำมาใช้ในการดำรงชีวิต
ทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน